งานวันเกิดจริงจังมาก
จริงจังมาก
อย่างแล้วคุณ
นึกว่าฉลองครบรอบแต่งงาน
เออ
คิมก็งงเหมือนกัน <laughs> ทำไมแบบว่า ตอนตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ยเออเดินเข้ามาพร้อมกัน
เออ
ซึ่งจริงๆมันคือต้องแบบต้องคิมเดินคนเดียว
เออเอาเหรออยากได้ซีนอยากได้ซีน
คิวเหรอ
คิวคนเดียวอ่ะ
เดียว
อันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแต่งตอนเป่าเค้กก็
ก็มาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกัน
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ไล่เขาล่ะบอกออกไปก่อนขอคนเดียว
แล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันพี่หมากไม่ได้ไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะ
เอ้า
เอาเหรอ
อ่ะ
เออไม่ได้ได้ของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่ามีตอนเช้าเขาก็สั่งคาเวียร์มาให้กิน
อ๋อ
เออแล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะมีมีสั่งแบบลูกโป่งมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาช่วยจัด
ก็
นึกว่าจะ
งาน
ส spoil ขั้นสุด
เพิ่ม เออ นึกว่าจะเพิ่ม เพชรที่อยู่ในนี้เป็นบ้าน
เพชรที่อยู่ในมือ
พอแล้วหนัก
เพิ่ม
ใช่อะค่ะ ก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะ อีกสองปีคิดว่านะ
ดูคิมเชื่อมาก
อืม
ดูคิมเชื่อคุณหมอหมอหมอดูมาก
คิมเชื่อมากเหมือนกัน
ก็คือเอาจริงๆมันก็ มันตอนถ้าถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยังไม่ยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะ ด้วยแบบงานอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เรายังอยากทำอยู่แล้วก็ ด้วยมันมันหลายอย่างมากเลย เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะค่ะ
มันก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ย่าแต่งพอดีแล้วถ้าย่าท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกัน
เออ
ก็อาจจะเนี่ย <laughs> อาจจะ
อาจจะพร้อมกัน
เพราะเห็นวางแผนไว้นี่เห็นย่าเคยบอกว่าอยากจะแบบว่าท้องพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีค่ะ ก็คงจะมันดีนะ
จริงๆมีคุยกันไหมมีคุยกันแบบขำๆเป็นแบบว่าพอในรูปวันเกิดพี่ดูแบบโอ้โหเออถ้าเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันมันแบบ
เออ
เพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือน เหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็
อืม เออ เออ
ก็ก็ดีเหมือนกัน
จับคู่ลูก
เป็น feel แบบว่าร่วมเออแพ้ท้องร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน
ได้หรือไม่อาจจะเลิกคบกันไปเลยก็ได้
โอ้ย หรือว่าจะจับคู่ลูกเลย
โอ้
เอ
เหมือนในละครไงมันต้องแบบว่าเออพ่อแม่
อ ในละครเนี่ย
เออดองดอง
สนิทกันลูกก็ต้องแบบ
โอ้
ไว้ก่อน
เป็นดองเป็นดองกัน
ผู้ชายจำผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คงคงไม่
เอา
สงสาร
สงสารใคร
สงสารลูก ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้
เพราะว่า
โอ้โห
และการที่เรายังมีแฝดเรายังเป็นนี่ของเราอยู่มาตั้งเป้าว่าอยากได้แฝด
ไม่
ไม่เอา
มันจะไม่
ไม่ค่ะ
ไม่อยากได้แฝด
จะไม่อยากได้แฟน
ไม่อยากได้แฝดเลยค่ะ
เพราะเหนื่อย
มันจะได้ทีเดียวจบไงครบปุ๊บ
เข้าใจอะค่ะ หลาย ๆ คนก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากเลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงก่อน
อะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาเพิ่ง
เอ๊ะ
ผู้ชาย
มีหลานใช่ไหมสองคนอะเหมือนเขาจะสนใจหลานชายมากกว่ายังไงก็
เออ
เขาก็พอพอเขาไปเจอหลานของพี่เมย์เขากระตุ้นไหมว่าเอ้ยสะกิดหรือว่าเอ้ยมันแบบหลานเด็กมันน่ารักจังเลยมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
ไม่รู้ เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่เขาอุ้มเป็นแล้วอะแล้วเราเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบอะ
อืม เข้ามือเลย
แล้วพอคิมอุ้มอะคือร้องอะ <laughs> คิมอุ้มไม่ได้เลยอะ
อ๋อ ก็รู้แล้วถ้าเรามีลูกใครจะเลี้ยง
รู้เลย
องค์การฝาก
อันนี้คือบทพิสูจน์ว่าแบบต้องไปเธอแล้วล่ะ
เพราะ
ใช่คิมคิเชื่อว่าพี่หมากจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมล้างขวดนม
เออ เออ เลิศ
ทำทุกอย่าง
อันเนี้ยไม่ใช่คิมเชื่อแล้วคิมบอก
<laughs>
แม่ทำอะไรแม่นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียว
จิมบอก
ใช่
เออ
โอ้โห
ก็คือโครงการฝากลูกไว้กับสามี
ใช่ คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้วอะคือถึงถึงแบบมีแค่แฮร์รี่อะเขาก็ทำทุกอย่าง
เออ เออ
ก็คือเช็ดตัวเช็ดเท้าปั่นหูอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะ เราไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เลยอะค่ะ
เออเออ เออเออ อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะอินเสิร์ต
โอเคนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
รอชม
โอเคค่ะ